ระยอง เป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทย รู้จักกันแพร่หลายในกลุ่มนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติว่าเป็นเมืองแห่งผลไม้ ทั้งทุเรียน มังคุด เงาะ หรือแม้แต่อาหารทะเลต่างๆ และยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ มีชายหาดทอดยาวขนานไปกับอ่าวไทย มีหมู่เกาะสวยงาม ทั้งเขาแหลมหญ้า หมู่เกาะเสม็ด เขาชะเมา เขาวง หมู่เกาะมัน หาดแม่รำพึง แหลมแม่พิมพ์ อีกทั้งยังเป็นแหล่งอุตสาหกรรมหลักของประเทศ ที่ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ที่ผ่านมารัฐบาลได้ประกาศให้จังหวัดระยอง เป็นหนึ่งใน3จังหวัด เป็นพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อมุ่งสู่การเป็นฐานทางเศรษฐกิจอย่างเต็มรูปแบบตามนโยบายการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก โดยการวางแผนลงทุนปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน ระบบโลจิสติกส์ และสิ่งอำนวยความสะดวกของบริการภาครัฐ สนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายในอนาคต รวมถึงนโยบายสำคัญอื่นๆ เช่น การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของรัฐบาล สิ่งเหล่านี้เป็นประเด็นที่ทุกฝ่ายต้องเร่งดำเนินการ เพื่อรองรับการพัฒนาในอนาคต ระยองเป็นจังหวัดที่กำลังเติบโตในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตร อุตสาหกรรม หรือการท่องเที่ยวต่างๆ ตามวิสัยทัศน์จังหวัดที่มุ่งสู่ความเป็นเมืองนวัตกรรมก้าวหน้า พัฒนาอย่างสมดุลบนพื้นฐานความพอเพียง จากวิสัยทัศน์ที่มุ่งเน้นการพัฒนาดังกล่าวทำให้ผู้คนต่างหลั่งไหลเข้าสู่เมืองระยอง หรือใช้เส้นทางผ่านเมืองระยองไปยังจุดหมายปลายทางอื่น จึงก่อให้เกิดปัญหาด้านการจราจรอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะปัญหารถติดในเขตเมือง ซึ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น จนส่งผลกระทบต่อการสัญจรของย่านชุมชน เมืองระยองในปัจจุบัน กรมทางหลวงชนบท เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการพัฒนาทางหลวงชนบท เพื่อเชื่อมโยงการคมนาคมขนส่ง การสัญจร การท่องเที่ยว การพัฒนาชายแดน การพัฒนาเมือง การแก้ไขปัญหาจราจร ด้วยการสร้างทางต่อเชื่อม ทางเลี่ยง และทางลัด พัฒนาเส้นทางให้สนองตอบระบบโลจิสติกส์ เพื่อแก้ไขปัญหา และอำนวยความสะดวก ในการเดินทางให้แก่ประชาชน และสนับสนุนนโยบายการพัฒนาต่างๆ จึงได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษา ให้ศึกษาโครงการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ถนนต่อเชื่อม ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 36 ถึงทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3 จังหวัดระยอง โดยมีวัตถุประสงค์ของการศึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรในเขตตัวเมืองระยอง พร้อมทั้งเชื่อมโยงและยกระดับโครงข่ายการคมนาคมของจังหวัดระยอง ให้มีประสิทธิภาพได้มาตรฐาน ซึ่งแนวคิดเบื้องต้นของโครงการ จะเป็นการเชื่อมโยงแนวเส้นทาง โดยมีจุดเริ่มต้น จากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 36 พิจารณาคัดเลือกแนวเส้นทางที่เหมาะสมสำหรับระบายปริมาณการจราจรในเขตเมือง และมาบรรจบกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3 เพื่อเชื่อมต่อไปยังพื้นที่อื่นๆ การศึกษาครั้งนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณ 270 วัน โดยแบ่งกลุ่มงานตามขอบเขตงานประกอบด้วย 1. กลุ่มงานสำรวจออกแบบวิศวกรรมจราจร การจัดทำแนวสายทางและรูปแบบของถนนโครงการเบื้องต้น 2. กลุ่มงานสิ่งแวดล้อม และ 3. กลุ่มงานรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชน กรมทางหลวงชนบทมุ่งหวังให้โครงการนี้ได้มีส่วนช่วยในการแก้ไข และบรรเทาปัญหาการจราจรในพื้นที่เมืองระยอง และร่วมมือเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาจังหวัดระยอง ในการเชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคม ให้มีประสิทธิภาพเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด กรมทางหลวงชนบท เชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ